ไปกันที่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปพบกับคุณสุพลศรีทับทิมครับ สวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอากาศร้อนนะท่านใจก็จะร้อน
ครับผมครับ
<laughs> แล้วกันนะครับ
อากาศร้อนร้อนติดต่อกันมาสองสามวันแล้วนะครับ
ครับ เชิญเชิญเลยครับท่านเชิญครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็เหมือนทุกครั้งนะครับก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็ย้ำเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประเทศไทยให้กับประชาชนท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบนะครับ เมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทยก็ยัง สูงอยู่นะครับเมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป สองหมื่นสองพัน หกสิบเอ็ด รายนะครับผู้ต้องขังในเรือนจำ หกสิบเก้า รายขณะเดียวกันก็เสียชีวิตสูงถึง หกสิบเก้า รายนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังต้องประมาทไม่ได้นะครับป้องกันตัวหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือแล้วก็ที่สำคัญก็คือฉีดวัคซีนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ฉีดให้ครบนะครับก็อย่างน้อยๆถ้าหากท่านบังเอิญโชคร้ายติดก็อาการจะไม่ได้รุนจะได้ไม่ไม่รุนแรงนะครับ ราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ออกสู่ตลาดนะครับในวันนี้ก็ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีนะครับประปรายในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพื้นที่แถวๆอำเภอเมืองนี้ก็จะเริ่มมีออกนะครับตอนนี้ก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิดฝัก หกบาทต่อกิโลกรัมนะครับ เมล็ดความชื้นสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็แปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงแปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เมล็ดแห้งความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึงสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มันสำปะหลังก็กำลังออกกันค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว ก็หัวมันคละ สองบาทถึงสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบห้าถึงสองบาท ห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ครับผักชีนะครับวันนี้ก็ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีลงมาจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโล ผักชีลาว สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตแดงนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับพริกฮอตเขียว ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว หก บาทต่อกิโลกรัมนะครับชุดนี้ราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน ผักบุ้งจีน สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมคะน้า สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กะหล่ำ ห้าถึงแปด บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำราคาปรับสูงขึ้น สาม บาทต่อกิโล กะหล่ำดอก ห้าถึงหก บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำดอกราคาลงสองบาทต่อกิโลนะครับ ลุย สามถึงสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะ สี่ถึงห้า บาท ต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะราคาขยับขึ้นมาหนึ่งบาทนะครับก็กวางตุ้ง แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หอมแดงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ หอมแดงสดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานแตงกวา ห้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาราคาขยับขึ้นมาสี่บาทต่อกิโลนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมี การบูรณาการตรวจสอบนะครับของเจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตำรวจแล้วก็ทางหน่วยงานปกครองนะครับตรวจสอบเพื่อป้องกัน การกักตุนนะครับสินค้าในกลุ่มของ ปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็
ครับ
ยาปราบศัตรูพืชนะครับรวมทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็จะปูพรมป้องกันที่การกักตุนส่งผลให้ราคาสูงเกินจริงนะครับก็เป็นข่าวสารที่นำแจ้งให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับ
เอ่อถ้าพนิษไปตามหมู่บ้านต่างๆ ปัจจุบันเห็นนะฮะจะมีเชือกปอฟางขึงไว้แล้วก็มีป้ายเล็กๆนะฮะติดไว้เป็นสถานที่กักตัวตอนนี้เยอะมากครับท่าน <laughs> ตามหมู่บ้านต่างๆท่านเห็นไหมฮะ
ครับ
ก็
ก็ก็ใกล้ๆบ้านอ่าก็ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆก็มีผู้ไปติดก็ต้องไปกักตัวอยู่ข้างในสวนอะไรเนี่ยสลับกัน
ก็ ใช่ ใช่ ครับ
สองสามรายเดี๋ยวนี้เข้าใจว่าคงจะ ติด ติดง่ายมากขึ้นขณะเดียวกันมีคนติด
ครับ
มากขึ้นหรืออาจจะพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ได้ระมัดระวังหรืออาจจะยัง
เยอะ
ฉีดวัคซีนไม่ครบหรืออะไรทำ
ครับ
ทำนองนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวช่วงนี้อาจจะต้อง
ครับ
ระวังนิดหนึ่งนะครับป้องกันตัวไว้ก่อนเป็นการดีครับ
ครับเส้นทางสายบ้านผมไป อบตนาป่าสังเกตได้ขับรถไปนี่จะมียาวนะฮะบางจุดตามหมู่บ้านเนี่ยเป็นจุดเป็นหย่อมๆอยู่ก็คือเดี๋ยวนี้การกักตัวของพี่น้องประชาชนก็อยู่ที่บ้านเนาะ
ครับ
โดยความรับผิดชอบส่วนตัวเขาก็สูงเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านก็ผู้ใหญ่บ้านอบตเองก็ไปดูแลนะครับไปส่งข้าวส่งน้ำก็ห้าวันก็ไปตรวจอีกทีสิบวันก็ไปตรวจอีกทีให้ทานยาไปตาม
ครับผมครับใช่ครับ
ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ ที่ทุกคนควรจะ ให้โอกาสไม่ใช่รังเกียจกับผู้ที่กักตัวนะครับท่านครับพาณิชย์นะฮะบางคนไม่เข้าใกล้ก็มีนะฮะ
ครับ ครับตรงนี้เห็นด้วยครับตรงตรงนี้เห็นเห็นด้วยเลยครับบางทีเราไปมองภาพว่า
ครับ ใช่
บ้านนู้นติด เชื้อโควิด สิบเก้า อะไรนี่ก็ไปมองเหมือนกับอะไรที่น่ากลัวจนเกินไปนะครับบางทีก็เห็นได้หลายคนนะครับที่ติดแล้วก็กักตัวห้าวันเสร็จแล้วตรวจใหม่ก็
อืม ใช่ครับ
ก็ก็ไม่ปรากฏผลว่าติดก็คือหายนะครับก็กลับมาอยู่ในชีวิตปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีข่าวเพื่อนบ้านอะไรติดนี่ก็อย่าไป
อืม
รังเกียจรังงอนอะไรกันนะครับเพียงแต่ก็เว้นระยะห่างในการที่
ใช่ครับ
เข้าใกล้กันตามที่หลักสาธารณสุขเขาเขาแนะนำนั่นนะครับ
ครับส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารเป็นกำลังใจให้กันน่าจะดีกว่านะท่านพาณิชย์ผมว่าเนาะ ครับผม
ครับผมครับใช่ครับ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับก็เป็น